จะมีวิธีบอกคู่นอนยังไงถ้าน้องชายเขามีกลิ่น
เป็นเรื่อง sensitive มากเลย บอกคู่นอนไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือว่าน้องสาวอะเรื่องบอกว่าเขามีกลิ่นคือบางคนเนี่ยพออย่างผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของตกขาวเชื้อแบคทีเรียมันไม่สมดุลมันมีการเปลี่ยนแปลงมีกลิ่นได้ของผู้ชายบางทีอาจจะเกิดจากการทำความสะอาดไม่ดีหรือว่าบางทีก็เกิดจากการกินอาหารที่แบบ
ค่ะ อืม
มีกลิ่นฉุนตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเลยทำให้น้ำที่ออกมามันมีกลิ่นได้ ดีที่สุดอะก็คือ เอาเลือกช่วงเวลาที่ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้กำลังเป็นช่วงเข้าได้เข้าเข็มหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่นั่งสบายๆ
ค่ะ
ก็ค่อยๆยกประเด็นพูดอาจจะเริ่มจากเรื่องของสุขภาพก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยๆบอกเขาไปว่าเออเนี่ย ตัวเองมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าช่วงหลังสังเกตนะว่าแบบกลิ่นมันเหมือนเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมไปหาหมอไหมอะไรไหมพูดในลักษณะที่เป็นห่วงเขาดีกว่าที่จะเหมือนปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ไปเบลมเขาเลยว่าเอ้ย
อืม
เธอดูแลตัวเองไม่ดีแบบไม่สะอาดนะแบบมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้มันก็เสียเซลล์เนาะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
หมอคิดว่าเข้าไป ใช่เพราะฉะนั้นพูดด้วยความหวังดีกับเขาดีกว่าแล้วค่อยๆยกประเด็นพูดขึ้นมาถึงแม้ว่ามันจะอ่อนไหวไปบ้างก็โอเคแล้วก็สถานที่ที่พูดไม่ใช่ว่าไปร้านอาหารกินบุฟเฟ่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปพูดกลางที่สาธารณะหรืออย่างหมอมาคลาสเต้นอยู่ดีๆฟังหมอเสร็จปุ๊บเอองั้นบอกแฟนเลยสะกิดบอกแฟนท่ามกลางห้องเต้นที่แบบมีผู้คนอยู่มากมายอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้
ค่ะ อื มๆๆๆ
เราก็ต้องเลือกที่ที่อยู่กันสองคนเพราะมันเป็นเรื่อง private แล้วก็ ค่อยคุยกันนะคะ
หรือว่าเราจะใช้อย่างนี้ได้ไหมคุณหมออย่างเช่นอะถ้าเรารู้แล้วแหละว่า feeling มันมาแล้วมันก็คงจะไม่ปุบปับขนาดว่ามันจะต้องทันทีอาจจะบอกว่าไปอาบน้ำก่อนดีไหมไปนู่นไปนั่นไปนี่ก่อนดีไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเตรียมที่นอนรอ่เดี๋ยวมาถึงจะนวดให้ทำให้อะไรว่าไปอืม
อืม ใช หรือว่าชวนเขาไปอาบน้ำเลยก็ได้เออ
เออเนาะก็ว่ากันไปมีวิธีแก้
ดีกว่า นะคะ
แต่อย่าไปพูดให้เขารู้สึกเสีย
อืม
self
ใช
ต่อไป
่
รักคืออะไร